อืม
ทานปุ้นมา ทานปุ้น องค์หญิงทรงทานปุ้นนะคะ ปุ้นซิดนะคะ เมนูเที่ยงวันนี้ มี chicken and ปุ้น and อะไรนะ สามแม่ครัวบอก
ปิดซอ ปิดบอสเตอร์
อืม
หอยปื้อ บอกหอยเป๊ะหอยเป้าบอกหอยเป่า
หอยเป่าฮื้อ
หอยเป่าฮื้อ
หอยเป่าฮื้อ อันนี้อร่อย นัวๆ ไปช้อนดูชิมดูสิ หวานหวาน ชิมดูสิคะ ในตาน่องไก่นี่อร่อยมากเลยพ่อจะบอกก่อนนะแต่ว่าหลุดไป
รุดอีกด้านหนึ่งรุด
น่องไก่หลุด
มันเปื่อยเกิน
มันพลอย chicken พลอย chicken ของขวัญพลอย ไปไหมลูก
เก็บจานไหมเก็บจานชุดนั้นไหม
กินเลย
ไก่นึ่ง
ยำเลยลูก
เขาแซ่บ
หิวเข่าวว่าลูกไก่เนาะอุ้ยตะบักรุ่งตะบักรุ่งติ้ง หางลงมาหน่อย
ชุดละโต๊ะอยู่แล้ว
ทำมะรุม
ซื้อนะคะได้ไหมเอาผักพริกผักไหมครับ
อะไร
เอาผักมา
อากิบอก อ่ะ ทีมงานไม่อยากกินเขา แดนเซอร์นักร้องแดนเซอร์ชายแดนเซอร์หญิงมาแวะกินข้าวส่วนนักดนตรีเลี้ยงตีน้อยไปแล้วให้เขาไปเลือกเอา ให้เขาไปเลือกเอา เอากินเมนูคามแดง หนึ่งไก่ ตำแซ่บสาขา2นะครับตำแซ่บอุดรนะครับสาขา